ควรแยก
อยู่ไหนพี่ควีน
แต่เขาก็ต้องหาที่ใหม่เนาะ
ต้องรอ
หรือไม่ก็แบ่งเวลา
ทำระบบยังไง
เวลานี้ของ
มันต้องค่อยๆเพิ่มทีละอย่างอ่ะเพราะว่ามันเพิ่ง2 อาทิตย์ไง
ชี้แจงนะคะวันที่28ส่งเงินแก๊งพร้อมค่าปรับชี้แจงไว้ล่วงหน้า2 อาทิตย์แล้วต้องมีนะคะ
ชื่อเปียกครับชื่อเปียก ชื่อเปียกไง
ไม่ใช่
ชื่อเปียกไง
เปียกเหรอ
ยายจิน
ครับ
มงคลอะ
แฟนแกอยู่เลเบลล่างอ่ะ
เปียกใครฝากไว้ก่อนเหอะเดี๋ยวจะโดนดีเดี๋ยวจะโดน
แต่เขาคือใครเขาเป็นยังไงนะไอจินมานี่ดิจินมานี่ดิจิน
ใครเลย
จินมานี่หน่อยจิน จิน
คิตันมันรีบไปไหนวะอีสัตว์กูหล่นรถได้มึงเห็นไหมเนี่ยอีเหี้ย
พี่ศพเกณฑ์หลุดเดี๋ยวเกณฑ์ไปเองนะอ้าวเกณฑ์หลุดหรอ
เป็นอะไรมา เจน
จิน
เกณฑ์มาจากคนอื่นละ
ใครอยู่เบลล่างนะ
ว่ายังไง
ใครอยู่เบลล่าง
ไม่รู้เห็นเขาเรียกว่าแจ็คกี้น่ะ
ฮะ
อะไรวะ
เขาถามหา
ไม่อย่าบอกนะว่าคน
อยู่ไหน
อย่าบอกนะว่าคนที่บอกว่าผมแดงมีหนวดใส่เสื้อ SMD คือ
ใช่เขาถามหาว่าหยินอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่เขา
ไอแบมไปส่งเบลล่าง
แฟนแกไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ แฟนชื่อคิดแคทเนาะแบมเนาะ แบมไม่ต้องหึงนะ
กูเหมือนคนหึงขนาดนั้นหรอ
บ้า โอ้ค้าง โอ้
ไม่หาใครเนี่ย
ให้ไปส่งจะไปตามล่าหาความจริง
ความจริงคืออีตินมันชอบหยินมันจะล่อให้ไปหาตัวเองนั่นแหละ
ใช่หรอไอจินชอบหรอ
อีตินมันจะข่มขืนหยิน
ฮะ แบมขนลุกว่ะไอจินน่ะนะ
เออ
รถขับดีไหม
มันก็ดีนะ
แต่เหมาะกับแบมอยู่นะ รถเหมือนปลาดุกปลาบู แบมจะไม่ด่าหยินกลับหน่อยหรอ
ไม่วันนี้ไม่มี energy ง่วง
แล้วปล่อย
ไหนหาใคร
ไหนหาดิเขาบอกว่าไอจินบอกว่าผมแดงมีหนวดใส่เสื้อ SMD อยู่เบลล่าง
ขี่ม้าเหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่หรอก คุณแจ็คอะนะจะเข้า SMD
ชั้นไหน
ไม่รู้อะลองเดินหาดู ชั้นบนหรือเปล่า
เวลาพี่อยู่ร้านทำผมไหนร้านเขียวเหรอ
เฮ้ยแต่ตอนนั้นก็เห็นพี่ต๊อดบอกอยู่นะว่า ให้ดึงตัวเขามาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อยคุยกับเขาให้หน่อยอะ ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงหยินรู้แล้วคนไหน
แป๊บอยู่ข้างบนแป๊บนึงน้องอยู่พี่ตีก่อนเดี๋ยวพี่เอามาเบลบนเบลบนเบลล่างเบลล่าง
โอ้ก็ขาดเยอะอยู่อ่ะพี่
หยิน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 พี่ขอซื้อไวเบต่อเด้งได้ไหม
พี่สวัสดีค่ะพี่ตอ
ต้องจริงมีขอซื้อไวเบหน่อยดิ
พี่ตอดเอากี่เม็ดคะ
เอา10 เม็ดครับเอาแค่10 เม็ดพอ
หนูขอดูก่อนนะคะ
แลกอะไรครับ
แลกไง
พี่ตอนคะเราคนที่เขาใส่หน้ากากหมี
แลกไงครับแลกไงครับ
เดี๋ยวพี่เอาไปให้ตรงนั้นได้ปะแลน
เป็นมาสุดท้ายหรือเปล่า
ได้พี่เอากล่องตีเอาไวเบไหมพี่
ใช่เหรอวะไวเบโอ้มี4 เม็ดเองพี่ต้าค่ะหนูมี4 เม็ดอะค่ะ
ทีละร้อยเอา4 เม็ดก็ได้ครับ
ได้ค่ะพี่ต้าต่ออะไรคะ
2699ครับเม็ดเท่าไหร่ครับให้เม็ด 80,000 ได้ไหม
ได้ค่ะได้
มีเศษแค่8อะเอาไหมพี่
1267ค่ะ
เอาน้องเลิฟเอาน้องเลิฟ
พี่ตอนเอาไปเลยก็ได้ค่ะแลกกับซูป้าใกล้เคียงค่ะพี่ตอน
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โหนี่เจ้าของซูป้ากำลังจะซื้อผมเนี่ย
ฮะหมดแล้ว
มี 80M เนี่ยคนเนี้ย
ไม่นะ
เอา2699น้อง
ว่าไงนะ
เรียกอะไรนะครับพี่
2699ครับ
เดี๋ยวผมขอจองไว้ก่อนได้ไหมพี่ซูป้า
คาใจว่ะ
นี่ไงหัวหมีอยู่เนี่ย
2699ใช่ไหม
ใช่ใช่
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
มาเร็ว
พี่เดี๋ยวซูป้าขอจองไว้ก่อนได้ไหม
ได้น้องเลย
โอเคครับเดี๋ยว2-3 วันมาครับพี่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวจริงเสียงจริงเอาดี
ต่อ
ไม่เรากระเป๋าเลย
เอาดี
1886ครับ
ขาย skin ขายเบบี้ครับ
เลขอะไรนะ
1886ครับ1886เอากล่องตีด้วยไหมพี่กล่องตีเอาไหมมีอยู่300กล่อง
ไม่ได้เอาครับ
โอเคครับ
คุณแจ็คกี้ NMD
มาเบลล่างครับมาเตรียมวุฒิให้จุกครับพี่ป้าสวัสดีครับ
หยินติดใจอะไรตรงนี้หรอ
ตอนครับพี่ต๊อด
อะไรนะแบบ
ว่า
ติดใจอะไรตรงนี้หรอ
ไม่
EP แป๊บนึงได้ไหมน้อง
จุกขาดอะไรกัน
ได้
จุกขาดอะไรครับ
ขาดตีไม้แล้วครับ
ค่ะมันในนั้นต้องใช้อะไรบ้างครับ
ใช้ไม้ร้อยเหล็ก200 diamond 100
ลุงเด
ไม่รู้แล้วรู้แล้วรู้ความจริงแล้วแอบโทรไปแล้ว
เรียกอะไร
โทรไปหาเขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หยินสงสัยไงว่าเขาเข้า MD จริงๆหรอ
ไปร้านเสื้อผ้าแล้ว
ดีใจกับทั้งคู่เลย
จุกขาดอะไรบ้างนะบอกลุงเดนะ
ตาเฟล
แบม
เดี๋ยวไปรับนะแป๊บนึงซื้อเพนอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ได้ต้องใช้กล่อง200
พี่ตอนคะ
ตีทีละร้อยไง
พี่ตอนหนูไปก่อนนะคะ
ร้อยเหล็กร้อย
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะฝากพี่ตอนด้วยค่ะแล้วก็พี่ตอนฝากด้วยนะคะ
ไปไหนฝากไปไหน
หมายถึงฝากกันและกัน
โอ้ยขาดเงินเท่าไหร่มันใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ฝากกันและกันไง
แล้วก็ EXP 6,000เลยเหรอ
เอามาเฮียมา EP มีขายครับ40,000เฮีย
ต้องตีทีละร้อยใช่ไหม
ตีทีละร้อย
เดี๋ยวดู
อะไรไม่มันเฮ้ยเป็นมึงตกใจปะล่ะ
อันนี้
หยินมาพี่ฮันไปเป็นกังหน่อย
ได้หนูกำลังกลับแลนด์เป็นมึงตกใจปะล่ะ ไม่แต่ก่อนหยินนะอยู่ SMD ใช่ไหมแล้วหยินตีกับเขาบ่อยมากเขาอยู่ไดมอนด์เฮด แบบว่า ตีกันบ่อยมากอะแล้ววันหนึงเห็นเขามาใส่เสื้อ SMD อะมันแบบ ความรู้สึกมันแบบ
ก็ชุดคู่
ปลื้มปลื้มใจอะปลื้มใจแทนอะ
ก็ชุดคู่
อุ้ยมันไม่ใช่เสียอาการแบบนั้น มันไม่ใช่เสียอาการแบบนั้นค่ะ มันเป็นความรู้สึก ตื้นตันใจแทนอะหนูอธิบายไม่ถูกอะมันไม่ใช่ความรู้สึกเขินหรืออะไรอย่างนั้นนะ หนูตื้นตันใจแทนแบบว่าครั้งหนึ่งเป็นศัตรูกันแต่ว่าวันหนึ่งแบบ วันหนึ่งได้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอะ
ชนแม่งให้ตายหาให้หมดเลย
ใช่ใช่เป็นความรู้สึกแบบปลื้มปิ่มอะ
อัปเปิล
ครับ
ตอนที่เราเข้าแก๊งได้ตีบัตรแก๊งหรือเปล่าหรือว่าสภาให้
ตีบัตรเองครับ
โอเค
หยินมันต้องตีบัตรก่อนป้าหรือว่าไงปะ
ต้องตีพี่ดีต้องตี
ฮัลโหลน้องมันต้องตีบัตรก่อนป้าเข้าแก๊งอะ
ตีก่อนพี่